มิงกะลาบา สินจาว Selamat datang 你好 สบายดี Selamat datang Kumusta Selamat siang สวัสดี สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kasorntip Thongsuk ชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะคะ ก๊อฟแก๊ป เพื่อนบางคนชอบเรียกว่าแก๊ปนะคะ ถ้าจะเรียกชื่อเล่นจริงๆของดิฉันก็คือ เรียกสั้นๆว่าก๊อฟนะคะ เรียกยาวๆก็ก๊อฟนั่นแหละค่ะ เกิดวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2539 อายุ 19 ปี ย่างเข้าสู่ปีที่ 20 แล้วค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ เป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้ค่ะ ยกเว้นเรื่องเรียนอย่างเดียว ตุ๊กตาที่ชอบก็คือนี่ เจ้าไม้ค่ะ ไม้วาโซซากิ ที่ชอบก็เพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่าง คล้ายๆกันนะคะ ก็แบบว่าอย่างเช่นเนี่ยค่ะ ไม้อ่ะมันมีตาเดียว ก็จะมีรักเดียวนะคะ ค่ะ ที่อยู่ปัจจุบันก็เลขที่ 99 หมู่ที่ 8 ตำบลทับหลวง อำเภอหนองยาไซ จังหวัดสุพรรณบุรี รหัสไปรษณีย์ 72240 จบชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านทุ่งนาแก้ว มัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 จากโรงเรียนหนองยะไซวิทยาค่ะ และปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หมู่เรียน 58/49 รหัสประจำตัว 584701035 คำถามยอดฮิตเลยนะคะ
ดิฉันเชื่อว่าเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนต้องเจอกับคำถามนี้ในวันที่สอบสัมภาษณ์วันแรกก็คือทำไมถึงเลือกเรียนสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ดิฉันตอบอย่างมั่นใจเลยว่าที่ดิฉันเลือกเรียนสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ก็เพราะว่าสาขาวิชานี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง รวมถึงนโยบายการบริการประชาชน และ สาขาวิชานี้ยังเชื่อมโยงกับศาสตร์ต่างๆอีกมากมาย ดิฉันมีความฝันตั้งแต่วัยเด็กว่าดิฉันอยากเป็นตำรวจ พ่อของดิฉันพูดกับดิฉันเสมอว่าการเป็นตำรวจนั้นใครก็สามารถเป็นได้ แต่การที่จะเป็นตำรวจที่ดีนั้นไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆ และดิฉันเชื่อว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้มีบุคลากรอาจารย์ผู้ที่ให้ความรู้ ที่มีคุณภาพ ด้วยกันทั้งสิ้น มั่นใจได้เลยว่าสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจะผลิต คนของประชาชนให้ไปบริการประชาชนในทั่วทุกพื้นที่อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ และความสามารถพิเศษของดิฉันนะคะ ก็คือการเต้นนะคะ แต่เต้นไม่เป็นจังหวะ วิดีโอแนะนำประวัติส่วนตัววิดีโอนี้เป็นของรายวิชาการสรรหาและการคัดเลือกอาจารย์ผู้สอนอาจารย์บรรพตกิติสุนทรฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย